การเช็ดภาชนะ
เราไม่ควรใช้มือที่เปียกมาสัมผัสภาชนะนะครับ
คลี่ผ้าเช็ดให้เต็มฝ่ามือ วางผ้าคลุมภาชนะให้เต็มผืน กดลากหมุนวน จากขวาไปซ้ายจนรอบ สไลด์ผ้าจับขอบภาชนะแล้วหมุนเช็ดด้านหลังภาชนะ
ถ้าผ้าเช็ดจานเปียกให้เปลี่ยนผืนใหม่นะครับ
เช็ดช้อนกับส้อมทั้งตัวช้อนและด้ามช้อน วางช้อนกับส้อมไว้ในจานฝั่งขวา
ขั้นตอนสุดท้าย พวกเราจะต้องนำจานของเรามาผึ่งให้แห้งตรงนี้